กินจังได
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ว่าสิไปซื้อโอ้ยสิซื้อจังไดเพิ่นถ่ายอยู่แม่ว่าซั่น
หม่องนี้อีสานครับ หม่องนี่อีสานขาเลาะอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้
บ่
มื้อนี้ก็ออกเลาะอีกแล้วเด้อครับแต่ว่าบ่ไปไกลหรอกครับพี่น้องมื้อนี้มา
ซื้อจังได เอาเงินมาสิเลข500 ซื้อนำกันได้อสิเอาแบ่งกันนำได้อท่าน
หากินทั้งอำเภอบ้านแท่นครับ ไปไกลบ่ได้พี่น้องช่วงนี้ชัยภูมิโควิดระบาดอย่างหนักครับพี่น้อง
เลขตัวว่าเนี่ย ให้ 600แล้วบ่เอา 500
มองหากินก็เลยสิบ่มีครับมาทั้งบ้านแท่นได้ข่าวว่าเพิ่นคอยอยู่ครับนี่
เอา นำกันเนาะ เลขตัวเดียวนำกันไหม ที่ก็แบ่งกันไหม
มื้อนี้ก็สิมีอหย่างแน่ไปพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนี่ยครับ
เออ บ่เสียงว่า
เป็นสวนของ
เลยว่า เป็นตัวละ150 เรียกว่าแบ่งกันบ่เสียงว่า
ท่านผู้มีทรงเกียรติพุ่นเด้ครับเบิ่งแล้วสิประกอบอาชีพอีหยังแน่ก็ดี
ตัวผมเผือกเจ้า เจ้าทำมาแบ่งอีกรอบสอง
มาขอทายไปพ่อแม่พี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะครับ มาสาวเสียงพี่น้องทั้งบ้านแท่นดูครับยังบ่ท่านผู้ชมผมเนี่ย
แม่น
นี่ครับเจ้าของเราก็อยู่นี่แล้ว เอาคุณพ่อสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
คุณพ่อแนะนำซื้อจากหน้อยนะครับ
ครับผม นายเจริญมาภาษา อยู่บ้านนาหน่อยตำบลตะพังอำเภอบ้านแทนจังหวัดชัยภูมินี่ครับ
ครับเป็นคนมีตำแหน่งพ่อมันบอกคุณพ่อเจ้า
ครับครับ
ปัจจุบันรับตำแหน่งหยังครับเนี่ย
สอบตครับ
โอ้สมาชิกอบตเนาะ
สมาชิก ครับ
ของตำบลสะพังมันบ่ครับ
ครับผม ครับ
มื้อนี้ประกอบอาชีพอิหยังครับสิพาผมไปเบิ่งอิหยังก่อนในมื้อนี้
ก็ผมก็เฮ็ดหลักๆก็คือไอ้เลี้ยงจิ้งหรีดครับ
เลี้ยงจิ้งหรีด
ก็ปลูกอินทผลัมเสริมอีกครับ
โอ้มื้อนี้เดี๋ยวทั้งสองคลิปพุ่นแล้วเนาะคุณพ่อเนาะ
เอาแล้วตั้งแต่คนิ้
จ งหรีดเด้ครับเลี้ยงมาโดนบันไดแล้วครับจิ้งหรีด
จิ้งหรีดเราเลี้ยงมาได้ปีกว่าแล้วครับ42 43ปีละ
โอ้ ปาดเป็น2 ปี 3 ปีเนาะ
ครับ
ทำเงินให้ดีสิครับคือได้เลี้ยงจิ้งหรีดคุณพ่อ
ก็ พอได้อยู่ครับก็บ่ซ้ำสิไล่ก็ว่าคันบ่มีจิ้งหรีดซอยก็สิย่ำแย่อยู่คือกันช่วงนี้เศรษฐกิจมันก็บ่ดีมันก็บ่
โอ้ ครับ
เฮ็ดอย่างอื่นก็บ่มีแนวเฮ็ดครับรอฟ้ารอฝนไปตอนนั้น
เลี้ยงหลายบันไดครับคุณพ่อป้าไปชมดูครับบัดนี้
ครับครับ
ไปครับน้ำลบไปพี่น้อง
จิ้งหรีดเนี่ยผมก็เลี้ยงประมาณ40ตู้ครับ
40 ตู้
40ตู้ครับเนี่ย
ปาด
นี่แหละครับ
โอ้เนี่ยแต่ละตู้บางใหญ่ๆจังเสีย
ครับครับ
ปาด40 ตู้มันหน่อยหรือนี่แม่คุณพ่อนี่แม่
ครับ40ตู้ครับ
ปาดเป็นฟาร์มขนาดใหญ่เลยติสันครับแถวนี้มี
ก็มีของผมนี่แหละครับยังไงก็หมู
ใหญ่กว่าหมู่ที่สุดแล้ว
ครับ
เอาพี่น้องก็โชคดีแล้วครับโอ้เข้ามากับเสียงห้องเราพี่น้อง
ครับนี่ก็มัน
โอ้
ใกล้สิซึ่ง
เปิดไว้จังซี่ติครับหรือเปิดให้โชว์ผมซื่อๆเนี่ย
ครับครับนี่แหละครับให้เบิ้งครับให้เบิ้งได้
เดี๋ยวเบิ่งพี่น้อง เป็น จิ้งหรีดพันธุ์หยังคุณพ่อเนี่ย
จิ้งหรีดเนี่ยนี่พันธุ์ทองดำครับ
ทองดำ
ครับ
บ่อนี่ขนาดเท่าใดคุณเท่าใดคุณพ่อ
บ่อนี่ขนาด เม็ด กว้างเม็ดยี่คูณ 2 เมตร4ครับ
เมตรยี่ โอ้เลี้ยงได้เท่าใดครับเนี่ย
เลี้ยงได้ก็คือจูได้ก็คือเขาเลี้ยงไอ้ต่อไข่ประมาณ2คันก็ได้โตมันขี่เขาจับแต่ละเที่ยวก็ได้ประมาณ25 โลครับ
เนี่ยกองนึงเนี่ย
ครับกองหนึ่ง
โอ้บอกว่าพี่น้องโตว่ามันใกล้สิพอไข่เลยคุณพ่อคือดำไปแล้วนี่
ครับผมมาจับวันเสาร์นี่ครับเนี่ย
เสาสีฮอดเนี่ย
ครับในว่าบางพี่ครับว่าบางพี่ไอ้บ้องของมาเรียนมันมีหลายตู้อยู่ครับ
โอ้อีก 2-3มื้อเนี่ยนะ เอาครับมาเบิ่งตู้พี่น้องบัดนี้
นี่ตู้นี่มัน
ตู้นี้ใหญ่เต็มที่ก็มูติครับนี่
ครับพร้อมกันครับพร้อมกัน
โอ้ท้องดำหมดเลย
ครับ
เลี้ยงจากมือคุณพ่อมันค่อยได้ขนาดพอไข่เนี่ยครับนี่
ก็เขาเลี้ยงไอ้ จิ้งหรีดตั้งแต่ รวมฟักไข่กับ45มื้อแต่ว่าขั้นบนฟักไข่พอออกเป็นโตแล้วเขาจะได้ประมาณ35มื้อเขาจับได้ครับ
35มื้อจับได้เลย
ครับ
ผ่านมากินยังครับคุณพ่อจิ้งหรีดเนี่ย
คือหัวอาหารเนี่ยครับ
หัวอาหาร
หัวอาหารนี่ครับไอ้หัวอาหารเพียวที่วางอยู่ข้างครับเป็นสอบเป็นสอบเลย
โอ้มันเป็นหัวอาหารจิ้งหรีดโดยตรงบ่ครับ
ครับหัวอาหารจิ้งหรีดโดยตรงเลย
โอ้พี่น้องเดี๋ยวผมจะหมุนในเบิ้งครับ ถุงละจากบาทคุณพ่อหัวอาหารจิ้งหรีดเนี่ย
เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ480ครับ
โอ้เนี่ย480จากโลครับถุงหนึงเนี่ย
30 โลครับ
พี่น้อง30โล แต่ว่าขันเลี้ยงมา ฮอดขายนี่มันกินกองละจากโลคุณพ่อจากกองละจากถุงเนี่ยหัวอาหาร
กล้องหนึงกับประมาณ เกือบ42 ถุงแล้วครับ
สองถุงเนี่ย
ครับ
แต่ว่ามันได้20กว่าโลมันก็สิคุ้มค่าอยู่ได้เนาะคุณพ่อบ่
ก็พอได้อยู่ครับ
อันนี้ไม่ยังครับล้างน้ำมันติคุณพ่ออย่าง
คืออันนี้ไอ้ที่ เป็นท่อ PVC เฮ็ดไอ้ใส่ตาก่อนๆผมจะใส่ถ้วยแบบนี้ครับมันเปียงมันใส่หลายอัน
ครับ โอ้
ก็คือนี่ผมมื้อนี้มาเฮ็ดเป็นล้างใส่ของเดี๋ยวเอาน้ำใส่ในนี่ใส่ครับ
ใส่น้ำโอ้เอาน้ำใส่นี่ โอ้เราก็ใส่เป็นเอียง
ใส่เป็นใส่ไหมครับเป็นใส่ผ้า
มันซึมขึ้นมาซื่อๆเนี่ย
แล้วเขา ก็ผ้าเป็นล็อกแล้วก็
โอ้ตลอดแนวเลย
ผ่ายัดไปตลอดแนว มันจะขึ้นกินแบบนี้นะครับ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งโตดำปึกซึกเลยพี่น้องเอ้ยเลี้ยงเขาสิจับแล้วเลยครับช่วงนี้มันโลละจากบาทคุณพ่อช่วงไหน
คือไอ้เขา ขายน้ำมันเขาก็120ครับ
โลละ120กว่า
ครับ
พี่น้อง
ขายเป็นขีดขีดละ20 บาทกับ3 ขีด50 บาท ครึ่งกิโลก็
ครับ
60 บาท
รุ่นเดียวกันเบิดเนาะนี่แม่ครับนี่แม่
ครับครับรุ่นเดียวกันหมด
พี่น้องเบิ่งมันห้องอย่างนี้ตลอดบ่คุณพ่อเนี่ย
มันก็นี่แหละครับช่วงมันสิเต็มที่มันไข่มันเริ่มไข่มันไข่หลายแล้วครับ
โอ้มันเลยห้อง
มันก็เลยห้องครับ
ปกติบ่ห้องแม่นบ่ครับ
ถ้ามันน้อยๆอยู่มันพ้นออกปีกกันที่บ่ห้องนะครับ
พี่น้องเบิ่งฟาร์มจิ้งหรีดขนาดใหญ่ใหญ่สุดในอำเภอบ้านแท่นเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับอันนี้ตัวน้อย
อันนี้รุ่นน้อยอีก
ครับรุ่นน้อยมันเสริม
โอ้รุ่นน้อยกับห้องคือกันพี่น้อง
กันยังครับอันนี้มันน้อยอยู่
ที่
เพิ่งเอามันก็ได้ประมาณไอ้10 มื้อครับเนี่ย
เนี่ย10มื้อ
ครับ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งอันในกองมันดูพ่อ โอ้การเลี้ยงจิ้งหรีดนี่ต้องเฮ็ด เขาเอิ้นกองติคุณพ่อเนี่ย
ครับ
แต่ละกองนี่ลงทุนจากบาทคุณพ่อกองหนึ่งแนว
กะกล้องนึงนี่ก็ถ้าเป็นไม้ก็ถือแน่อยู่ถ้าเป็นเหล็กก็
ครับ
คือสมาร์ทบอร์ดเขานี่ที่แผ่นเม็ดยี่นั่นก็คือแผ่นล่างมันเต็มแผ่น
ครับ
แผ่น60นี่3แผ่น
โอ้
ใส่ข้างละแผ่นเลยกับแผ่นหนึ่งเอามาตัดคือเป็นรวมกับเป็น3แผ่น
โอ้ เป็น3แผ่นกองหนึ่งอ่ะ
ครับ
บ่รวมโครงเหล็กเนาะ
ครับบรวมห้องเหล็ก
แล้วอ่อนนี่เด้ครับเขาเอิ้นหยังแผงไข่เก่าเตี่ยมาใส่เนี่ย
อ๋อแผงไข่นี่เขาก็ รับมาจากไอ้พวกไอ้ร้านค้าเพิ่นละครับนี่มันบางเพิ่นก็ขายกิโล2
อ๋อ
บาท3 บาทแล้วแต่เฮาที่อันนั้นบางเพิ่นก็
โอ้ขาย
ขายบาท2ที่ให้เฮานะครับแผงไข่
เนี่ย
ครับ
ว่าเพิ่นบ่ใส่แล้วแม่นบ่
ครับเพิ่นเลือกใส่
ตาพี่น้องเบิ่งเสียงจิ้งหรีดเรา
นี่แหละครับแผงไข่ที่มัน
ครับ
นี่ผมก็ คือมันงดเลี้ยงเลยก็เอามาเลี้ยงไว้
โอ้นี่ก็รุ่นใหญ่พี่น้อง
มันเป็นแนว
โอ้มีแต่ทองดำ เลี้ยงหลายๆที่การตลาดบ่มีปัญหาเลยคุณพ่อซุมื้อนี้
คือปัญหามันก็นี่แหละครับที่เลี้ยงหลายบ่ทันได้อยู่เดี๋ยวนี้ก็คือโควิดเข้ามานี่มันคือหม่องส่งก็มีปัญหา
โอ้หม่องส่งพ่อค้าสิมาเอานี่เนาะ
ครับพ่อค้าที่เอาให้เฮานี่ก็เขาเจ้าบอกว่างดไว้ก่อนคือผู้บริโภคมันก็น้อยลงสิแล้วก็เลยเลี้ยงน้อยลงนะครับ
ครับ โอ้ โอ้นี่เลี้ยงน้อยแล้วมันบ่นี่ครับนี่
ครับครับผมเลี้ยงอยู่8ตู้ครับหน่อย
โอ้เดี๋ยวนี้8ตู้
ครับ
ป๋าตู้หนึงก็เป็น20โลพุ่นแหมพี่น้อง
ครับ8ตู้ก็สิประมาณ200กว่าโลน้อยๆนี่แหละ
แต่ว่าช่วงนี้ก็เน้นขายเป็นน้ำบ้านแม่นบ่คุณพ่อ
ครับครับขายเป็นน้ำบ้านแล้วก็
แต่ปกติก็เป็นรายใหญ่มารับแม่นบ่
ครับ
ว่าครับเบิ่งดูการเลี้ยงจิ้งหรีดแบบง่ายๆ เลี้ยงจิ้งหรีดมา 2-3 ปีรายได้เป็นไดคุณพ่อเข้าท่าบ่ครับ
ก็พอได้อยู่เดียวครับ
หักลบกบหนี้แล้วแม่นบ่
ครับ
เป็นไร
ก็ได้ใส่ย้อนมันอยู่กับว่ามันห่วยคันบ่มีจิ้งหรีดมาซอยนี่ก็สิมันก็เต็มที่อยู่คือกันรายได้อื่นก็บ่มีแนวเฮ็ดนะครับไม่ก็
ครับ ครับเป็นรายได้เสริมเนาะ
ครับ
การเลี้ยงจิ้งหรีดนี่เด้คุณพ่อปัญหาพ่ออุปสรรคอีหยังแน่ในการเลี้ยงของเจ้านี่
ก็การเลี้ยงจิ้งหรีดก็ผมว่าปัญหาอย่างบ่มีมันก็มีแต่หน้าร้อนนี่นิดนึงคือหน้าร้อนนี่เราต้องพยายามเปิดไว้จังซี่นะครับให้ อากาศถ่ายเท
ครับ
คือมันสิบ่ร้อนหลายมันสิบ่ตายบ่หยัง
โอ้หน้าร้อนมันตายบ่ครับ
มันถ้าร้อนเกินไปมันก็แม้แต่ตัวคนก็ไม่หม่องสิอยู่ว่าแล้วมันร้อนแท้ๆมันก็เฮาปิดมันก็จะเอาครับ
โอ้ตายอย่างเดียว แต่ว่าเลี้ยงโรคอย่างอื่นบ่มีบ่ครับมีแต่ร้อน
บ่ครับบ่ ถ้ามันร้อนแท้ๆเฮาก็ใส่ไอ้พวกขีดน้ำเนี่ยครับเฮาขีดผมมันก็สิขึ้นมาให้
อ๋อ แต่ว่าของเจ้าให้กินแต่อาหารอย่างเดียวบ่มีพืชผักเสริมให้มันบ่ครับนี่
บ่ครับถ้าเฮาขยันก็ได้ครับเป็นไอ้ ใบไม้ก็เป็นผักหอมเป็นผักบุ้งอหย่างสิเขาใส่ได้ท่านมากผมสิบ่หาดอกมันหลายสิบ่หากินบ่ไหวดอก
โอ้ครับ เอาจังซี่ง่ายเนาะแม่นบ่
ครับครับคืออันนี้เขา
โอ้สิต้องหองกันมดอยู่บ่ครับคุณพ่อ
ครับครับต้องร้องกันหมดครับ
โอ้กันมดพร้อม
กันหมดนี่เขาก็ตัดไอ้
อืม
เป็นขวดนมก็ละมาไอ้ขวดโคโลลิตเขาก็ตัดเครื่องนึงเอาขวดนมใส่ห่อขาบ่ให้มันถึงน้ำมันถึงอย่างเทน้ำมันไอ้
ครับ อืม
น้ำมันที่เสียที่มันเครื่องคือเขาถ่ายออก้
โอ
ใส่พื้นมันก็
เอาหยังก็ได้ที่หาได้เนาะคุณพ่อเว้าง่ายๆเลยเนาะ
ง่ายๆ ครับ อุปกรณ์เขามีวิธีการอย่างไรก็ได้ที่ว่ากันมดได้
ครับ ดัดแปลงได้แต่ว่าต้องเฮ็ดอันกันนี่ติครับอีมุ้งมาพร้อม
ก็คืออันนี้ก็เห็นหูจักอยู่ครับนี่วิธีการเนี่ยปิด
อ๋อ
กันนกกันหยัง
โอ้กันนกซื่อๆ
ครับกันนกกัน
แต่ว่ามันบ่บินออกมันบ่ครับคันบ่มีนกนี่
มันก็บ่บินออกหรอกครับ
เนี่ยมันอยู่จั่งซี้เลย
ส่วนมากลางคนเนี่ยเพิ่นสิปล่อยครับมีฟาร์มปิดเพิ่นสิปล่อยเลยยามคืนเพิ่นบ่ปิดบ่หยัง
ครับ โอ้มันเป็นหยังมันก็ขึ้นมาฮอดนั่นคุณพ่อเจ้าท้ายหยังไว้
คือไอ้มันเป็นไอ้พลาสติกกาวใสเด้อครับเนี่ย
เนี่ย
ครับลองลูบเบิ่งครับ
ใช่
ตู้เบิ่งมันสิลื่น
อ๋อแม่นนี่มันมึนมันขึ้นบ่ได้
ครับก็มันขึ้นบ่ได้ครับ
โอ้ว่าแล้วมันคือไปฮอดนั่นเป็นได้พี่น้อง
อันนี้มันเหลียวไปเห็นเป็นตัวใสนั่นครับตัวที่เราเห็น้เป็นพวกเดียง
ครับ โอ พุ่นพี่น้องไปเบิ่งทางพุ่นก็เห็นชัดพี่น้องผมก็เหลียวเบิ่งอยู่มันคือไตขึ้นฮอดนี้แล้วมันบ่ไปต่อ
เอามันคือหูแท้วะที
บ่ได้แท้เพียครับโอ้เป็นกระดาษกาว
ครับ
อย่าเบิ่งพี่น้องดู
พลาสติกใส
เลี้ยงเดือนหนึงก็ทำเงินให้บ่อหนึงแต่ละบ่อนี่กำไรจากบาทเนี่ยคุณพ่อเอาประมาณเนี่ย
ก็ถ้าเขาขายน้ำบ้านก็คิดง่ายๆ25โลก็คิดเอาไปดอกก็ค่าอาหารก็ว่าตี เอาตีค่าอาหาร1,000ซะแต่ว่า เขาได้เยอะแล้วล่ะ1,000
โอ้แต่ละคอกเนี่ย
ครับ
1,000เดือนหนึงก็เข้าท่าได้เนาะบัดนี้เลี้ยงหลายคอกแม่นบ่คุณพ่อ
ครับ ก็คิดเบิ่งเอา
เลี้ยงหมุนเวียนกันตลอดก็เป็นเงินเดือนได้อีกทางหนึงคือกันเนาะครับนี่พ่อครับเลี้ยงง่ายๆครับ
ครับ ถ้าเฮาอยากให้มันออก เฮาเลี้ยงเป็นสองชุดก็ได้
ครับ
เดือนหนึ่งให้ออกสองเทื่อให้มันสับกัน
โอ้ ให้มันสับ
15 มื้อออกเทื่อหนึ่ง 15 มื้อออกเทื่อหนึ่งสิ มัน
ต้องเลี้ยงหลายๆ
ครับ
การขยายพันธุ์ การเฮ็ดขายแต่โตติครับ พันธุ์เฮ็ดขายบ่คุณพ่อ
พันธุ์ผมก็เฮ็ดเองครับ ลองเอง
โอ้ แต่ว่าบ่เฮ็ดขายแม่นบ่
ก็ผู้ใดอยากได้ก็คือขายได้ครับ
โอ้ ผู้ใดสนใจ
ผู้ติดต่อได้
อยากลองเลี้ยงจิ้งหรีด
อยากลองเลี้ยงจิ้งหรีดเบิ่งก็มาติดต่อได้
ช่วงนี้มันเป็นโควิดเนาะคุณพ่อ ครับ ใครอยากเลี้ยงกินเอง อยากเลี้ยง ครับ ผู้ใดหาตลาดได้เนาะ
ครับ
มีเบอร์โทร มีเบอร์หยังบอกคุณพ่อ
มีอยู่ครับ มี
เอาบอกเบอร์โทรเพิ่นแหน่ครับ
เบอร์โทรของผม 087 232 7681
นี่ครับ ผู้ใดสนใจเลี้ยงจิ้งหรีดก็โทรมาสอบถามเราเด้อครับ
ครับ
หรือว่าอยากสิมาซื้อผลผลิต อยากสิซื้อไปใส่เบ็ดใส่กบ ก็ซื้อได้คือกันเนาะคุณพ่อ
ครับ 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 มาดูอยู่ครับ มาไอ้พวกที่ใส่เบ็ดตัวนี้ คันนี้ทยอยมาเรื่อยๆ
ครับ หรือว่าผู้ใดอยากซื้อไปแปรรูปเป็นพ่อค้า ช่วงนี้ก็พ่อค้าหลายเนาะครับเนาะ ช่วงเศรษฐกิจนี่เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
ช่วงโควิดระบาดเศรษฐกิจบ่ดีเด้พี่น้อง ผู้ใดมีช่องทางการขายก็มาอุดหนุนเราเด้อครับ เราสิเก็บวันเสาร์นี่ล่ะเนี่ย
ถ้ามาติดต่อกับหม่องก็ราคากันส่งจังหนึ่งกับแบบว่าขายจังเป็นจังหนึ่ง มันก็พอเว้ากันได้ คุยกันได้
มาแลกเปลี่ยนความรู้นำเราครับ นี่เราเป็นผู้เชี่ยวชาญ เราฟาร์มใหญ่ที่สุดในอำเภอบ้านแท่นเราพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเด้อครับ ถ่ายฟาร์มจิ้งหรีดไปพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเป็นแรงบันดาลใจครับ ในการประกอบอาชีพ แต่ละคนกำลังหาอาชีพสั้นๆอยู่เนาะคุณพ่อเนาะ
เสริมต่อไปครับ ถ้าฝนลงมาในพวกนี้ที่ได้ใส่เบ็ดพอดีครับเนี่ย
โอ้ ไอ้ใส่เบ็ดพอดี
ห้าตู้ เสริมไว้อีกห้าตู้
เสริมไว้อีก
ตัวน้อย
เอาครับ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องผมไว้ส่ำนี้ล่ะ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ